สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott Artist นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ID ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อม ๆ กันเลยนะจ๊ะตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์ 5 ดาบมีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจอึดอัดใจ 5 ดาบอาจจะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการถูกขัดแข้งขัดขากันแกล้งกันนะคะนะเรียกว่าวันนี้อาจจะอยู่ในสภาวะที่เครียดนะคะ The Empress นะคะ แต่ก็ยังเรียกว่าดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะคิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้ก็ให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารตัวเลขนะคะนะมันอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายได้นะคะ รวมถึงนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นบ้างก็ให้ใจเย็นก็แล้วกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์นะอยู่ในสภาวะ5ดาบนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ได้มาจ่ายไปหนี้สินอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ยังเรียกว่าดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะเรียกว่าอาจจะมาจาก คุณแม่นะคะนะคุณป้านะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ เรียกว่าผู้หญิงจะเข้ามาอุปถัมภ์จะมาช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ หมอฟ้ามองว่ายังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคาราคาซังรักๆเลิกๆนะตัดกันยังไม่ขาดนะคะ รวมถึงมีดวงของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดหมอฟ้ามองว่ายังมีปัญหาความรักครั้งเก่าๆอยู่อะ นะคะนะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับค้างคาใจเราอยู่นะคะนะถ้าในเรื่องของความรักถามว่าจะมีเข้ามาไหมก็เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงการปวดบ่าปวดไหล่นะคะ เข่าข้อกระดูกนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ Temperance เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงมีดวงของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่า Temperance นะคะนะอาจจะได้รับข่าวดีสิ่งที่เราคาดหวังหรือรอคอยนะคะนะก็เรียกว่าจะมีเข้ามานั่นเองนะจ๊ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากอายุคุณแม่นะคะเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข5นะคะมีเลข3นะคะแล้วก็เลข1นะจ๊ะที่จะให้โชคนะคะท่านพแลนนะคะนะเรียกว่า ชาววันอาทิตย์นะให้มีในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันจันทร์เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญมีโชคกับเด็กนะคะมีโชคจากกุมารนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะเด็กถือเหรียญนะคะต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะเด็กถือดาบนะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินด้วยนะคะเรียกว่าจะมีในเรื่องของทุกขลาภได้มาก็มีเหตุให้เสียไปนะคะรวมถึงเด็กถือดาบนะคะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะหรืออาจจะมีคนที่เขามีปัญหานะคะนะเรียกว่ามาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะคะรวมถึงนะคะบริวารนะคะคนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะ1เหรียญนะคะก็เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ1เหรียญมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะหนึ่งเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นหุ้นด้วยนะคะนะการเล่นหุ้นการมีโชคนั่นเองนะจ๊ะการเงินนะคะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะหรือใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนมาไกลเกลี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะเด็กถือดาบขึ้นมานะคะมีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันนะคะพ่อแง่แม่งอนเท่านั้นเองนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะก็เรียกว่าคนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของพวกของแหลมของมีคมมีดบาดด้วยนะจ๊ะมาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคิงถ้วยคิงถ้วยดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะจะมีที่ปรึกษาที่ดีเข้ามานะคะนะเรียกว่าถ้าวันนี้การงานติดขัดหรือมีปัญหานะคะนะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะหรือให้มองนะคะมองหัวหน้างานนะคะมองคนที่เขาอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าสามารถที่จะให้คำปรึกษาที่ดีให้กับเราได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าการขายก็จะมีรายได้ที่ดีเข้ามาด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะวันนี้จะมีเลข0มีเลข1แล้วก็เลข0นะจ๊ะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับเด็กนะเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กกำพร้านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันนะคะ คนวันอังคารนะคะคิงดาบมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจในวันนี้นะคะเรียกว่าแบกรับปัญหาสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ Justice จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารคดีความนะคะบางคนอาจจะมีดวงของการขึ้นโรงขึ้นศาลเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ Justice ก็เรียกว่าให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการตกหล่นการสูญหายหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการค้ำประกันกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ The Fool นะคะก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะการงานนะคะสภาวะวันนี้ก็เรียกว่า ชิว The Fool เนาะชิลๆสบายๆละลาบางคนอยู่ในสภาวะที่ตกงานว่างงานด้วยนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะงานฟรีแลนซ์นะคะนะเพราะหมอฟ้ามองว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงาน entertain นะ งาน entertain นะคะงานติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่อะไรแบบนี้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันอังคารต้องรอบคอบด้วยนะคะนะเรียกว่าใจใหญ่สายเปย์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะช่วงนี้นะดูเหมือนจะ เรียกว่าชอบจับผิดคนรักนะ บางคนนะคะเรียกว่ามีคู่แล้วแต่ยังทำตัวแบบเหมือนโสดนะ พอออกจากบ้านก็จะบอกว่าฉันโสดอะไรพวกนี้นะคะส่วนถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ายังมองว่ายังรักสนุกไม่ผูกพันนะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าการลื่นการหกล้มนะคะนะความดันไมเกรนศีรษะด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะคะ9ถ้วยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะแต่9ถ้วยนะวันนี้ถ้าได้อะไรมาก็เรียกว่ามันอยู่ในสภาวะก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆยังไม่เต็มร้อยนะคะยังไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับตัวเรานะรวมถึง9ถ้วยระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเอกสารนะคะตัวเลขจากบัตรประชาชนตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข1มีเลข1นะ แล้วก็เลข0นะคะในวันนี้นะรวมถึงนะคะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำว่าให้มีในเรื่องของการไหว้สักการะนะคะนะศาลหลักเมืองนะคะนะของแต่ละจังหวัดนะคะใครอยู่จังหวัดไหนก็ไปไหว้ที่นั่นนะคะนะเรียกว่าจะได้เป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้าง1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรนะจ๊ะ คนวันพุธ6เหรียญนะคะ6เหรียญก็เรียกว่าดวงเป็นคนใจดีใจบุญนะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะรวมถึงตัวเราเองนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะก้าวไม้เท้ามีความกังวลอยู่บ้างนะก้าวไม้เท้าก็เรียกว่าหน้าที่การงานเรียกว่างานเยอะงานยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่นะคะช่วงนี้อีลุงตุงนางเลยทีเดียวเนาะสามดาบระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะนะหรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งรอบข้างนะมันค่อนข้างจะกดดันตัวเรานะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธเรียกว่า6เหรียญนะได้มาก็จ่ายไปนะคะนะเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนมากกว่าในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงตัวเรานะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบยืมเงินนะคะ บุคคลอื่นนะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่คนรักคนในครอบครัวเราได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่า6เหรียญเป็นการหยิบยืมที่เรียกว่า ไม่ต้องมีในเรื่องของเอกสารนะคะนะ เพราะฉะนั้นเป็นการให้ด้วยความห่วงใยด้วยความเต็มใจนั่นเองนะจ๊ะ แต่ก็รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ คนวันพุธใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันระหองระแหงกันง้องแง้งลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ยังอยู่ในสภาวะรักๆเลิกๆนะคาราคาซังตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนเก้าขอโทษนะ ลมมันแรงนะคุณลูกค้า คนโสดนะคะ มีเก้าไม้เท้านะคะเก้าไม้เท้าบ่งบอกว่าดูเหมือนใครบางคนยังมองคนรักเก่าอยู่เลยนะยังห่วงหาอาทรกับความรักครั้งเก่าๆนะคะ ยังอาจจะแอบส่องเฟซส่องไลน์เขาอยู่เลยนะคะนะสำหรับชาววันพุธนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพุธนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกเจ็บคอไอมีเสมหะด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะ ชาววันพุธนะคะคิงไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆนะคะนะงานวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของสภาวะของความคิดการวางแผนสิ่งต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะแต่ก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ระวังมันจะเฉียดนะคะ3ดาบนะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข6นะคะ มีเลข9แล้วก็เลข1นะจ๊ะคนวันพุธแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญกับคนยากไร้กับคนด้อยโอกาสนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพฤหัสราชินีถ้วยนะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่ของแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะ ราชินีถ้วยอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ให้ต้องคุ้นคิดนะคะ หรือใครบางคนอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะเจ็ดถ้วยไอเดียความคิดนะคะ สิ่งต่างๆนะคะเจ็ดถ้วยมันอยู่กับความเพ้อฝันนะ ความมโนนะคะนะความอยากมีอยากได้อยากทำนะ แต่ยังไม่ลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบขึ้นมาต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดต้องกล้าที่จะลุยกล้าที่จะทำนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ถ้ามัวแต่ฝันมัวแต่คิดอย่างเดียวนะคะ มันไม่มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะนะรวมถึงนะคะ ถ้าการงานใครที่มีงานประจำอยู่แล้วหมอฟ้ามองว่า หน้าที่การงานมั่นคงดีนะ แต่ใครบางคนที่เหนื่อยเบื่อเบื่อกับงานอยากเปลี่ยนอยากย้ายงานมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะอยู่ในสภาวะว่างงานตกงานนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะเจ็ดถ้วยนะคะ บางครั้งใช้แบบไม่คิดนะคะนะเรียกว่าอยากได้ไปหมดนะคะ ไอ้นู่นก็สำคัญไอ้นี่ก็สำคัญนะคะ ต้องมองเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ต้องรอบคอบด้วยนะคะ กับสภาวะในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเป็นความรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักซ้อนด้วยนะคบซ้อนรักซ้อนนะคะนะเรียกว่ามีรักไว้เผื่อเลือกคบหลายคนอะไรแบบนั้นนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสกินเก่งทานเก่งระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสนะคะ8ดาบช่วงนี้อยู่ในสภาวะกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะคะตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะเหมือนคนที่แบบมืดแปดด้านนะนะคะคิดวนไปก็วนมาแล้วก็ไม่ปล่อยวางนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าคนวันพฤหัสวันนี้อาจจะอยู่ในสภาวะของการที่แบบทุกข์ในเรื่องของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดในปัญหาเก่าๆนะคะนะไม่ปล่อยวางนั่นเองนะ ก็เรียกว่าคนวันพฤหัส8ดาบขึ้นมานะคะนะ บางครั้งเราต้องเปิดหูเปิดตานะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะนะนำความคิดเห็นของคนอื่นเขามาปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะนะรวมถึง8ดาบกับ7ถ้วยเนี่ยพวกนี้มันจะทุกข์ในเรื่องของการเงินนะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะ รวมถึงนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคดูเหมือนตัวเลขมันจะเยอะอยู่นะ7ถ้วยอ่ะมันมีตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเต็มไปหมดเลยเนาะหลายเจ้าหลายที่นะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้เด็ดขาดสักเลขหนึ่งก็แล้วกันนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข0มีเลข7แล้วก็เลข1นะจ๊ะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะจ๊ะคนวันศุกร์ The Sun นะคะ The Sun มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสดีๆมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคนวันศุกร์นะคะ The Sun มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ The Star ความสงบความร่มเย็นความสุขุมความรอบคอบนะคะ The Star กับ The Sun เป็นไพ่ของการที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะรวมถึงนะคะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ The Sun The Star นะคะมีดวงของการได้โชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ Temperance นะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะการติดต่อการเจรจาการเดินทางนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะ Temperance นะคะก็เรียกว่าชีพจรลงเท้านะมีดวงของการเดินทางนะคะการโยกย้ายแต่ก็เรียกว่าบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะนะก็เรียกว่าการค้าการขายประสบผลสำเร็จดีนะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่มีไพ่ Temperance อาจจะต้องมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์สื่อสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะรวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันศุกร์เนาะการเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามามีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ แต่คนวันศุกร์ใช้เงินเก่งนะ การเงินก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะในช่วงนี้ก็รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะใครบางคนอาจจะมีดวงของการที่แบบขยับขยายกิจการการลงทุนเนาะการต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะจ๊ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะใครบางคนอยู่ในสภาวะรักๆเลิกๆแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะนะ The Sun มีดวงของการตั้งครรภ์มีดวงของการได้สมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ การได้รับข่าวดีด้วยนะ ส่วนคนโสดนะคะ The Star ค่อนข้างจะช่างเลือกนะเลือกมากเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่มีดวงของการได้พบรักนะคะนะได้พบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือเดินทางจะได้พบรักนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์ The Sun เนาะต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตาด้วยนะคะ เพราะบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์อ่ะอยู่กับหน้าจอคอมมากจนเกินไปนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาน่องหน้าแข้งนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวนะระบบน้ำนะคะ ในร่างกายไตกระเพาะปัสสาวะนะคะนะคนวันศุกร์นะคะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ รวมถึงถ้าจะทำบุญนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำปานะนะคะ ใส่บาตรแล้วอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะ สองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะสองไม้เท้านะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษาด้วยนะคะ หรือตัวเราเองนะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนทำงานมากกว่า 2 อย่างด้วยนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9 นะคะ มีเลข 7 มีเลข 4 แล้วก็เลข 1 นะคะสำหรับคนวันศุกร์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันเสาร์2เหรียญการเงินหมุนติ้วเลยนะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ หรือใครบางคนมีดวงของการได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นะ หรืออาจจะต้องพึ่งโรงรับจำนำนะคะ2เหรียญช่วงนี้อยู่ในสภาวะเงินหมุนนะคะ3ถ้วยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยนะคะ งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะนะ หรืออาจจะมีเรียกว่างาน ทานข้าวนะคะ กับคนในบ้านคนในครอบครัวนะสามถ้วยก็เรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์ใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะอัศวินเหรียญนะคะนะก็เรียกว่าเจ้ามือเนาะ อัศวินเหรียญอาจจะมีในเรื่องของการเป็นเจ้ามือการเป็นเท้าแชร์นะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นเข้ามานะคะนะมีดวงของการที่แบบอยากจะลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ คนวันเสาร์ดูสภาวะดูเศรษฐกิจดูสถานการณ์ด้วยนะคะใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะหมอฟ้ามองว่าให้ ให้คุณนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่นะมาพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดีขึ้นจะดีกว่านะคะนะหมอฟ้ายังมองว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะฉะนั้นให้รอคอยนิดนึงนะคะรวมถึงคนวันเสาร์นะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะในช่วงนี้ ถ้าในเรื่องของการเงินบอกไปแล้วเนาะการเงินก็มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะความรักนะคะนะใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะความรักช่วงนี้ดูรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวไปบ้างเนาะเรียกว่า อาจจะมีบ้างอ่ะน้อยๆกันงอนกันเท่านั้นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักอยู่เหมือนกันนะหรือใครบางคนนะคะช่วงนี้สายเปย์เหมือนกันนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายเปย์ก็เรียกว่าไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเปย์ก็นิดนึงนะคะนะหยุดคิดนิดนึง ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะนะคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะคะ Judgment Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเรียกว่า Judgment เข้ามานะคะจะมีในเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะจะได้รับข่าวดีจะหลุดพ้นนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะรวมถึง Judgment นะมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวนะคะอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ หรือใครบางคนนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะ กับคนยากไร้อ่ะนะคะนะหรือทำบุญกับมูลนิธิก็ได้นะอย่างเช่นข้าวของเสื้อผ้าของใช้นะคะที่มันเหลือใช้สำหรับเรานะคะก็ให้ไปบริจาคให้กับคนที่เขามีความต้องการนะคะ แต่ Judgment ขึ้นมานะคะก็เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาส่วนโชคลาภนี่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข2มีเลข3นะแล้วก็เลข6นะคะที่จะให้โชคนะจ๊ะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ